มาเป็นคู่ๆเนาะ ดอกนี่งามแม่งเด้พี่น้อง
พูด
อ๋อสมบูรณ์แบบเด้อ
อืม
โอ้ แต่บวกมันก็ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้พอกันในเสาร์วันที่สามสิบเอ็ดเนาะเนาะกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง
มื้อสุดท้ายของเดือนแล้วมั้ย
แม่นจ้ามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดแต่เช้ามืดคือเก่า
แม่นครับผม
ประมาณเท่าใดติ
ตีสามครับผม
แม่นจ้ะก็มาแต่ดึกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดอึดจ้ะพี่น้อง
เพราะว่า แม่นเฮ็ดก็หายากส่วนมากก็เป็นกอแดงเนาะ
จ้าเน้นๆเป็นกอแดงจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี้เพราะว่ามีดอกหน่อยออกใหม่แต่ว่าก็บ่เบิดซุห่มจ้ะพี่น้อง
ที่ยัง แม่นก็เป็นบางห่มเนาะ
จ้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า จ้ะไปลุ้นไปชมกันต่อจ้ะว่าสิหมานบ่สิหมานหลายหน่อยหลายส่ำใดไปจ้า
อ่ะพอกันในเสาร์ของวันพุธครับผมมื้อนี้ อ่ะไปลุ้นกันเบิ่งครับผมว่าสิมานหรือบ่มื้อนี้ไปกันครับ พี่น้อง ดอกแรกแหกมานครับผม
จ้ะ
คือ
กอแดง
แดงหาเนี่ยนี่บานเนี่ย แต่ว่าดอกงามอยู่เลยคน
อื้อกำลังบานใหม่จ้ะพี่น้อง
เขาห่มกอคือเราเด้อครับบานนี้ อ่ะแหกมานดอกแรกมันมานครับผม อย่างงามเลยนะ
<laughs>
ถูกคู่เลย
มาเป็นคู่ๆเนาะ
อ่าพาพี่น้องเขาจะเสาเหมือนคือเก่าเด้อครับผม
แม่นจ้ะอู้ปวกบ่พวกก็
แม่นนะ งามเนาะ
จ้ะ
จุ่มงามเลย
จ้ะ กำลังพอดีเนาะ
นี่
ดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง
ถ้าเกิดบานครับ แต่ว่าบานงามๆ
จ้า
บุญขาหกใหญ่
อ๋อท้องขาวอยู่เด้อจ้ะ
เขาชี้เด้อครับ
<laughs> แกงหวานจ้ะรุ่นนี้ พี่ดอกนะ
เป็นดอกละคำเนาะ
จ้า ฮะ ดอกนี่งามแม่งเด้ พี่น้อง
พูด
<laughs> ขาเพิ่นเนาะ
กำลังงามครับผม ดอกนี้เพิ่นหลี
โอ้ย หลีก็เห็นอยู่เด้อ <laughs> โอ้ยเพิ่นแอบต้นไม้เด้อพี่น้อง พูน
พูดนะอุ้ย
โอ้ยขาเนาะ
หลีดีไปได้ยังนำไปเห็นอยู่ว่าซั่น
พี่ดอกนึง พี่ กำลังพอดีเลย
รุ่นนี้ต้อง พาเครื่องนะครับจังสิกิน
จ้ะ
นี่เจ้าของเพิ่น แย่งออกมานะ
เพิ่นพร้อม พร้อมเสมอ
ดอกกำลังงามเลย
แม่นจ้ะ ดอกละคำบ่ได้เนาะ
ตรงผ้าครึ่ง
อืม
ขาใหญ่เลยไหมครับ
โอ้ ใหญ่ดีเนาะ
เฮ้ย
กินเพิ่นแล้วก็
โอ้แมงเจาะเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ดอกละคำครับ
โอ้ย
เบิ่งครับ
แพ็คคู่จ้ะพี่น้อง เออโอ้
ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่เด้อครับ
โอ้ยพี่น้องเนี่ย
เพิ่นขึ้นบ่วิดเนาะเพิ่นค่าหักไม้
จ้ะ เฮ้ยดอกนึง
อันนี้แมงกินแน่
แม่นจ้ะ
งามครับเพิ่นเข้าสีละ
อุ้ยนี่ดี
ผ้าครึ่ง
เฮียงกันเลย
ดอกนี้ ดอกกำลังสวยตุ๊บปุ๊ก
กำลังงามเนาะ สับนี่
นี่
โอ้ ขาแบบใหญ่จ้ะ
แกงหวาน
<laughs> ดอกละคำพอดี บ่หันบ่เห็นเพิ่นจ้ะ
ใกล้ๆกันก็บ่เห็น
แม่นจ้ะ จุ่มเดียว
จุ่มเดียว
มาจังไดเนาะผู้กองเนาะ แต่มันสิเบิด
มาผู้เดียว
อ้าว
ต้นๆ
อ้าว
เอ้า
อ่า แกงหวาน
มีหลายรุ่นเนาะ
จ้า
บางมีสี่ดอกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นี่ สวยๆนี่ ต้องโผล่เลยครับ
แม่นจ้ะดอกใหญ่บ่บ่
เอาดอกง่ายก็ได้
จ้า
เนี่ยยังถึงใหม่อยู่นะ
ถึงไหม ใส่แล้วก็
หยิบมาเลย
เออ
เออ ดอกยังขาวอยู่
จ้า กำลังพอดีอีกจ้ะ แต่ว่ามีดอกเดียวเนาะ
แม่นปวกจอบนก่อน
แม่นอู้ ได้แต่ดอกคนเนาะ
โอ้ ปวกจออีหลี ตัวคุณบ่ได้ไง
แม่นจ้ะออกอยู่ก็สิ บ่ทันใหญ่เพิ่นก็กินไปเนาะ
แม่น ถ้าพี่แม่เห็นแวบๆมันก็เลยเกิดอยู่นี่ครับพี่น้องว่ามีจักดอก
ดี
โอ้ดอกกำลังงามเลย
สองดอก โอ้
โอ้เรียงกันสวยเลย นะเอาไปนะ เป็นงามครับ
แม่นจ้ะ
แม่งครับมากขนาดเนาะ พอดีคำสี่ดอก
สี่เนาะ จ้ะ
ต่อกันมาครับพี่น้องเหมือนบ่เห็น
แม่นจ้ะ
เบิ่งดอกใหญ่เด้อครับ เพิ่นหาอยู่ใต้ใบไม้เพิ่นได้เป็นสีนี่ครับ
แม่นจ้ะ
เบิ่งเพิ่น
งามไอ้ปุกเพิ่น อืม
ดอกละคำบ่ได้เด้อพี่น้องนะบ่พา
แม่นจ้ะ กำลังสวย
แม่งจอดอกนี่นะปวกบ่
โอ้ ย อาจจะเป็นปวก อ๋อเอาขาไปนะ
ศึกษาคู่
ไปแกง ใช่ละ
เหลือยังเหลือดอกงามอยู่
จ้า อืม งามขนาดพี่น้องดอกนี่
อย่างสวยเลย
จ้ะ
บ้านนี้เป็นจะได้ดอกหนึ่ง
ดอกนี้ละ เลือกแล้วพี่ก็ ใช่ละ
เออ
เขาบ่ได้เลย อ๋อ เอา
นี่
เฮ็ดจังไดบัด
พอจ้ะไปหากินใหม่เจ้าเจ้าอยู่กับหมอง
อ้าว
อืม
สงสัยเพิ่น เพิ่นหิวนอนมาพอก็ <laughs> เพิ่นอยากนอนลง
ดอกนี้ก็แมง
แม่นจ้ะ นี่แมง
ส่วนมากจะเป็นกิ่งกือกับแมงกินครับกับหอยกินเนาะ
แมงกัดเพิ่นเนาะจ้ะ
ไกลกันครับใบใหม่ใบเดียว
โอ้ยเนาะ
ดอกงามแฮง
เอ้าสมบูรณ์แบบเด้อจ้ะ
อืม อย่างสวยครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับ เป็นเป็นดอกงามอยู่เนาะ
จ้า
ขาวครับ
อืมดอกกำลังงามเนาะ
แม่
แดงหนาแดงหลังส่ำจ้ะ มีดอกเดียว
แม่งกินเพิ่นนะครับ
แกงหวานเลยนะซ้ำ
หวานที่จังว่าหอยจังว่าแม่งเพิ่นกิน
แซ่บคือกันเนาะคนก็แซ่บแมงก็แซ่บพี่น้อง
น้องก็เป็นหวานเนาะ นี่ที่ละมีมีตำหนิทุกดอกครับเฮ็ดบ่ว่าจะดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ งามอยู่ดอก
อ้าว
งามแฮงพี่น้อง โอ้ยหวังตีโอ้มีอยู่เนาะ <laughs> ขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง
หลีอยู่ข้างใหม่ แต่ว่าปานนั้นก็ยัง
เพิ่นกินไปหน่อยนึงเนาะ
แมงเลียไปอยู่นะ แม่น บานนะพี่น้อง
บานเบิดบ่ได้มาพี่น้องเมื่อวาน ปิ้งป่นเนาะ
เออ บนนี่แหละ
จ้ะ
ปุ่มนี้สวยเด้
อืมสวยเนาะ
สีงามขนาดนั้น
สีก็แดงเข้มจ้ะพี่น้อง
ก็แดงครับ กำลังสวยๆ
จ้ะพอดีแกงเด้อนี่เขาก็ กำลังพอดี
อืม อืมมีดอกกำลังงามกำลังพอดี
จ้ะ
พอดีคำ
ก็ทำให้ทุกคน
อันนี้แม่งกัดกันเนี่ย เอาเลย
จ้ะ เริ่มแจ้งแล้วทุกคน
แจ้งออกเลยครับ อันนี้เป็นดอกง่ายเติบแล้วครับแต่เป็นผลยังไม่ค่อยได้ มันติดหักใหม่เอาไว้ดอก
ตัวนี้ อันนี้ไว้เนาะ เอาดอกนี้จ้ะ อืมขาหักไหม
ขาหักใหม่ แม่งเจาะทุกดอกอ่ะ
แม่นจ้ะ
น้อยๆก็เจาะ
นี่เหงาไหม
แม่งก็เจาะอีกน้อยๆก็ได้
เจ้าของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกินจนหลง อันนี้เพิ่นก็กิน
แจ้งออกแล้วครับ
เพิ่นดีเลยเกือบบ่เห็นเลยพี่น้อง
ดอกเห็ดแต่ละดอกนี่ต้องผ่าน ผ่านการชิมมึงก่อน
นี่ดอกนี้บ่เห็นเลยเพราะกล่องเพิ่นกินเบิด
โอ้โห ดอกงามเลยครับ
จ้ะ ตุ่มใหญ่เติบเนาะ พอดีแกงจ้ะ
งามเนาะ
จ้ะ
แกงหวานคือกันครับ
แม่นจ้ะ กำลังพอดี
อ่าเพิ่งดำครับพี่น้อง
แพ็คคู่เนาะ
โอ้ย
งามแห้งพี่น้อง บานจ้ะ
แห้งออกมาแล้ว ก็สิได้เมื่อจะเสาคือเราเด้อครับ
แม่นจ้ะ อุ้ยบาน
หมูดอกงามเนาะ
ขาแบบอวบ
ผลเรื่องผลดอกหนึ่งเด้อ ทางนี้ดอกหนึ่ง้
โอ ยพี่น้อง แบบอวบ
อ้าว ยังงามเลย
อืมนี่ก็สวยจ้ะ
ดอกงามเลย
จ้ะ
อ่ะเป็นดุนบานครับ แต่ว่าบานใหม่ๆงามๆนะ
บานใหม่เนาะ จ้ะท้องยังขาวอยู่
เฮ้ยดอกยังไงเลย บานอีกครับ
อืม อืม
ใบไม้ติดหลัง
จ้ะ เพิ่งขมิ้นจ้ะ
อุ้ยดอกงามขนาดนี้ จุกปุกคือนอน
ตุ้มมุ <laughs> เพิ่นหิวนอน <laughs> เฮ้ยดอกนี่พี่น้อง
แม่งเจาะเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่ก็มากคือกันครับ ใช่ละ
พี่
สามดอกเนาะ
จ้า อุ
อาด้
ยอวบๆเลย
ดอกงาม
จ้ะ มีแต่อวบๆเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับ มุมนี้เพิ่นจะขาเหี่ยวขาเรียว
จ้ะ ขาเพิ่นงามเนาะขานั่นล่ะ
แจ้งเลยก็แต่แต่ก็ได้ใส่แสงอยู่เนาะ
จ้ะหลุดมือ
อยู่ในป่าบันทึก ได้เวลากลับบ้านเด้อครับพี่น้องบัดนี้สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านครับผม พามาเข้าป่าเก็บเห็ดตั้งแต่เช้ามืดเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ก่อนกลับบ้านเราก็ไปสรุปผลงานครับผม ว่าสิโชคสิหมานหรือบ่ ไปสรุปกับแม่กองกันครับ
มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้า วันนี้ก็แจ้งออกเนาะ ก็สิ พาเบิ่งผลงานแล้วก็สิกลับบ้านเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงาน
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็เกือบเต็มตาคือเก่าจ้ะพี่น้อง ได้ดอกงามดอกใหญ่กว่าเมื่อวานหน่อยนึงเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
มีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง
นี่จะ ประมาณว่าใส่เดียวกันเลยเนาะ
จ้ะ
เพิ่งดำกันงามๆเลย
หลักๆก็เป็นกอแดงเด้อจ้ะพี่น้องก็บ่ได้ออก
เอาง่ายคือกอแดงล้วนนะครับ
จ้ะบ่ได้ออกเบิดซุห่มเด้อจ้ะ ออกเป็นบางห่มจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็เห็นส่วนหลายก็มีแต่ดอกน้อยๆก็มีอยู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
แต่ก็เป็นบางห่ม
แต่เอาบ่ได้ก็หลายเนาะที่เฮาบ่ได้เอา
จ้า เห็ดผึ้งขาวได้ดอกหนึงจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกก็พอหน่อยนึง
ดอกหนึ่ง
<laughs> เห็ด แม่นกับบานเนาะ
<laughs>
เห็ดผึ้งดำนี่จ้ะพี่น้องมีแต่ดอกตะมุตะมิจ้ะพี่น้องก็บ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผมคลิปช่วงนี้อาจจะสั้นแนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเฮ็ดก็หายากแน่เนาะ
จ้ะแม่กองกับพ่อกองก็สิได้พากลับบ้านจ้ะพี่น้องสิไปส่งลูกโรงเรียนจ้ะ
ครับ
จ้ะผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับพ่อกองและแม่กองก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจพ่อกองและแม่กองครับผม ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับผมสำหรับคลิปประจำวันที่สามสิบเอ็ด ไอ้ กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมโอ้ลืมเดือนแล้วเห็นว่ามื้อสุดท้ายก็ได้ อ่ะตรงกับวันพุธนะครับเนาะ อ่ะฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ